มามาพี่น้องพาหักหน่อไม้ไปแกง นี่แหนงมัน แหนงหน่อไม้แหนงหน่อไม้ แกงเที่ยงจ้าแกงเที่ยง นี่คือแหนงหน่อไม้ นี่ เขาสิหักเอาแบบนี้เลย นี่กับแหนงมันคือกัน หน่อไม้หน่อไม้ หน่อมันเริ่มจะเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่แหนงมันพอดีเขาจะเอาไปแกงตอนเที่ยง สดน้ำฮ้อนๆแซ่บๆกับตำบักหุ่ง นี่ แหนงหน่อไม้จ้าทุกคน เราจะเอาไปแกะเปลือกออก แล้วก็จะไปทุบ เอาไปทุบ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 แล้วเราก็แกง อืม อืมไม่ต้องแกงหลายพี่น้อง แกงหลายมันไม่อร่อย นี่ หักเอา นี่ หน่อไม้หน่อไม้ทั้งหน่อทั้งแหนงนั่นแหละ ทั้งหน่อทั้งแหนง แกงรวมกันเลย ทั้งหน่อทั้งแหนงแกงรวมกันเลยจ้า นี่ ทุบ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  ได้แกงเที่ยงแล้วเฮา นี่ นี่ ซ้ำนี่ก็พอไม่ต้องแกงเยอะ มันบ่แซ่บ